สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งทางช่อง KritInfra นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโครงการรถไฟลาวจีนนะฮะอ่าก็เป็นโครงการรถไฟของประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะหรือประเทศลาวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีข่าวเกี่ยวกับว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ ได้มีการรับมอบขบวนรถไฟขบวนแรกนะครับ ที่มาจากประเทศจีนครับ ซึ่งมีขบวนที่ชื่อว่าขบวนล้านช้างนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยอยากจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการรถไฟสายนี้เนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรมีอะไรต่างๆบ้างนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับโครงการรถไฟลาวจีนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในโครงการของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นอภิมหาโปรเจกต์โครงการหนึ่งนะฮะก็คือโครงการ One Belt One Road นั่นเองนะครับ หรือเป็นโครงการเส้นทางรถไฟสายคุนหมิงสิงคโปร์ที่เดินทางผ่านด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเทศนะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับพอเราพูดถึงประวัติของโครงการระบบรางในประเทศลาว หรือแนวเส้นทางรถไฟของประเทศลาวในอดีตเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับประเทศลาวเนี่ยก็เคยมีรถไฟแบบมานานเป็นร้อยปีด้วยนะครับ ซึ่งก็สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยที่ยังตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสอยู่นะครับ ซึ่งในตอนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็เคยมีทางรถไฟที่มีชื่อสายว่าทางรถไฟสายดอนเดดดอนคอนนะครับ แต่ว่าทางรถไฟสายนี้เนี่ยเป็นเส้นทางรถไฟที่มีระยะทางที่สั้นเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งทางรถไฟสายนี้เนี่ยนะครับมีจุดประสงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อจะเชื่อมกันระหว่างเกาะดอนเดดกับเกาะดอนคอนนั่นเองนะครับ โดยทางรถไฟเนี่ยนะครับในตอนนั้นก็มีขนาดเพียงแค่ ศูนย์จุดหก เมตรเท่านั้นเอง หรือถ้าเทียบเป็นเซนติเมตรก็คือ หกสิบ เซนนะครับ แต่ว่าในภายหลังเนี่ยนะครับจึงเพิ่มมาเป็นรางขนาด หนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับ โดยทางรถไฟสายนี้เนี่ยนะครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับ ซึ่งก็เป็นปีเดียวกับทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยของเราเลยนะฮะ ซึ่งก็คือทางรถไฟสายปากน้ำนะครับ โดยระยะเวลาการเปิดให้บริการของเส้นทางรถไฟสายนี้เนี่ยนะครับ ก็กินเวลาเป็นเวลาหลายปีมาเรื่อยๆนะครับ กระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็มีการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นนะครับ ทำให้เส้นทางรถไฟสายดอนเดดดอนคอนเนี่ยนะครับ ก็ได้ยุติลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโครงการรถไฟสายนี้เนี่ยก็ถูกทิ้งร้างต่อมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ประเทศลาวก็ไม่มีทางรถไฟที่ไหนอีกเลยนะครับ แต่แล้วนะครับผมเวลาหลายปีผ่านไปนะครับ ก็ได้มีโครงการรถไฟใหม่ของประเทศลาวเกิดขึ้นมานะครับ โดยที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปี สองพันหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ตามนโยบายของรัฐบาลลาวเนี่ยครับ ที่ต้องการเปลี่ยนพื้นที่ของประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ จากแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์นะครับ จึงได้มีแผนที่จะมีการก่อสร้างทางรถไฟสายลาวจีนขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งตามแผนเดิมเนี่ยนะครับ จะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แต่ว่าแผนการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเลื่อนออกไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขณะเดียวกันในปีนั้นเนี่ย ซึ่งก็คือปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะครับก็มีการเปิดให้บริการโครงการรถไฟที่เชื่อมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับโดยโครงการนั้นเนี่ยเป็นโครงการทางรถไฟสายหนองคายท่านาแลงนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางรถไฟมีขึ้นในประเทศลาวก่อนไปแบบพลางๆก่อนอะไรแบบนี้ก็ว่าได้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติหรือเรื่องราวเกี่ยวกับระบบรางของประเทศลาวนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาที่เกี่ยวกับเรื่องของเรากันต่อนะครับก็คือเรื่องของรถไฟลาวจีนเนี่ยเนาะตามข่าวล่าสุดเลยเนี่ยสำหรับโครงการรถไฟลาวจีนนี้เนี่ยนะครับตามแผนเนี่ยเนาะเขาก็จะเปิดให้บริการทางรถไฟสายนี้เนี่ยในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะฮะเป็นวันชาติลาวนะครับก็อีกไม่กี่เดือนนี้เองนะครับก็อีกประมาณ สอง เดือนได้นะฮะก็จะเป็นการเปิดให้บริการทางรถไฟสายนี้แล้วนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะไปนั่งนะครับก็ลองไปสัมผัสประสบการณ์ที่แปลกใหม่ชมวิวทิวทัศน์ที่น่าสนใจก็ได้นะครับ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางในทางรถไฟลาวจีนสายนี้เนี่ยนะครับระยะทางของทางรถไฟทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่ด่านบ่อหานมาจนถึงนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยนะครับมีระยะทางประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับโดยจะวิ่งผ่านด้วยกันทั้งหมด ห้า แขวงนะครับก็อันได้แก่แขวงหลวงน้ำทาแขวงอุดมไซแขวงหลวงพระบางแขวงเวียงจันทน์และสิ้นสุดที่แขวงนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะครับสำหรับลักษณะของภูมิประเทศโดยทั่วไปตามแนวเส้นทางของทางรถไฟลาวจีนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางรถไฟที่จะตัดผ่านบริเวณที่เป็นเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่แต่ก็จะมีบ้างนะคะที่จะเป็นแบบทางราบนะฮะโดยการตัดผ่านบริเวณที่มีเทือกเขาเนี่ยนะครับทำให้มีการสร้างอุโมงค์จำนวนด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบห้า แห่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องข้ามหุบเหวสร้างเป็นสะพานรถไฟอีกจำนวนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งเลยนะครับส่วนทางรถไฟเนี่ยนะครับจะเป็นทางรถไฟแบบทางเดี่ยวนะครับก็คือไม่ได้วิ่งสวนกันเป็นทางคู่อะไรแบบนี้นะครับส่วนขนาดรางรถไฟที่ใช้วิ่งในทางรถไฟลาวจีนนี้เนี่ยครับจะมีขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะครับและจะใช้ระบบจ่ายไฟฟ้าเหนือหัวหรือที่เรียกสั้นๆว่าสายส่ง โอ ซี เอส ส่วนไฟฟ้าที่ใช้นั้นจะเป็นไฟฟ้าแบบกระแสสลับซึ่งเป็นแบบ ยี่สิบห้า กิโลโวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ส่วนสถานีที่เปิดให้บริการเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ สถานีนะครับซึ่งก็คือสถานีบ่อเต็น สถานีนาเตย สถานีนาหม้อ สถานีเมืองไซ สถานีเมืองงา สถานีหลวงพระบาง สถานีวังเวียง สถานีโพนโฮง สถานีกาสี แล้วก็สถานีนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ส่วนขบวนรถไฟที่ใช้วิ่งในทางรถไฟสายลาวจีนเนี่ยนะครับ จะเป็นขบวนรถไฟฟู่ซิงซีรีส์นะครับโดยจะเป็นรุ่น ซี อาร์ สองร้อย เจ นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง ขบวนนะครับที่ใช้วิ่งในประเทศลาวนะครับ โดยในแต่ละขบวนเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นขบวนละ เจ็ด ตู้นะครับ โดยขบวนที่หนึ่งจะเป็นขบวนที่มีชื่อว่าขบวนล้านช้าง ส่วนอีกขบวนเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าขบวนแคนลาวนะครับ การให้บริการในทางรถไฟสายนี้ก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพแนวเส้นทางบริเวณนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็ตามข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการรับมอบขบวนรถไฟขบวนแรกมาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นขบวนที่มีชื่อว่าขบวนล้านช้างนั่นเองนะครับ นอกจากที่โครงการรถไฟลาวจีนจะใช้วิ่งสำหรับขบวนโดยสารแล้วเนี่ยนะครับรถไฟลาวจีนเนี่ยนะครับก็ยังมีขบวนรถไฟที่เป็นแบบขบวนขนส่งสินค้าอีกด้วยนะครับ โดยขบวนรถไฟที่ใช้ในการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับจะแตกต่างออกไปนะครับจะไม่ได้ใช้ขบวนแบบฟู่ซิงซีรีส์รุ่น ซี อาร์ สองร้อย เจ แบบนั้นนะครับแต่จะใช้เป็นหัวรถจักรนะฮะซึ่งจะเป็นรุ่น เอช เอ็กซ์ ดี สาม ซี นะครับซึ่งเป็นขบวนรถไฟที่มาจากประเทศจีนนะครับโดยจะทำความเร็วเดินรถสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะโดยการเดินรถขบวนรถสินค้าเนี่ยนะครับจะวิ่งเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับจะไม่วิ่งในเวลากลางวันนะฮะและนี่นะครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวกับโครงการรถไฟลาวจีนนะครับที่ กำลังจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้นะฮะถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาทางใต้ล่างในคลิปนี้ได้นะครับแต่ว่าก็โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพกันไว้ด้วยนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันก่อนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ